ทิ้งฟันขว้างให้ไปเลย
ฟันทิ้งราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์ขึ้นโรงขึ้นศาลคือราศี ไม่น่าเชื่อนะครับราศี ราศี ราศีเกลียดช่วงนี้มากไม่น่าเชื่อครับราศี ธนูครับ
เกณฑ์ดวงชะตาจะขึ้นโรงขึ้นศาลนะครับมีสิทธิ์ได้สองสถาน คือตัวเราเป็นโจทก์กับตัวเราเป็นจำเลยโดยเหตุว่ากรรมเก่าอันเกิดจากตัวเองเนื่องจากชาวราศีธนูเนี่ยนะครับ นับตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายนที่ผ่านมาจนถึงวันที่ 29 พฤษภาคมปีหน้าเนี่ยนะครับดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นอริกับดวงชะตาพฤหัสอริพฤหัสคือคุณธรรม ความถูกต้องพฤหัสคือเรื่องของความดีความงามเป็นอริกับดวงชะตาก็แปลว่าความดีความงามความสำเร็จความรุ่งเรืองยากที่จะบังเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูและที่สำคัญนะครับในจังหวะนี้เนี่ยดาวราหูโคจรเป็นวินาศกับดวงชะตาเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณเนี่ยเป็นกรรมเก่าที่มีมาตั้งแต่ 2-3 ปีที่แล้วแล้วดำรงคงอยู่มาแสดงผลตอนนี้ บางทีเราไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ปรากฏญาติพี่น้องของเราไปทำอะไรผิดกฎหมายฝ่าจะรู้เรื่องรู้ราวต้องขึ้นโรงขึ้นศาลเลือดตกยางออกล้มหมอนนอนเสื่อนอนหยอดน้ำข้าวต้มมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นรวมมาถึงขึ้นโรงขึ้นศาลเพราะฉะนั้นคุณที่เกิดในราศีธนูต้องระวังยิ่งนะ ต้องทำในสิ่งที่เป็นกุศลมงคลบุญรักษาต้องหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้คุ้มครองตัวต้องรู้จักที่ทำในเรื่องราวที่ดีและไม่ผิดศีลธรรมไม่ผิดข้อกฎหมายจะได้เป็นเกราะคุ้มครองตัวครับเอาละครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์เพื่อให้คุณได้ระมัดระวังตัวว่าในช่วงนี้เกณฑ์ดวงชะตาจะขึ้นลงขึ้นศาลได้แก่ชาวราศีธนูฟันธงครับ
มาน้องเปามา น้องเปามาครั้งแรกใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ครั้งแรกโดนฟันเรื่องหนักๆแต่อย่าหนักใจนะเพราะอะไรรู้ไหมมันเป็นสัญญาณทำให้เราได้มีเวลารับมือ
ค่ะ เตรียมตัว
ไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องกลัวไม่ต้องบอกไม่ต้องยังไม่ได้บอกว่ามันจะเกิดขึ้น
การทำนายล่วงหน้าก็ถือว่าเราได้รู้อนาคตไว้ก่อนไงว่ามันจะเป็นยังไงอะไรแบบไหนเราจะได้ป้องกันเตรียมตัวได้
รอบคอบลูกทุกวันนี้ใครรับงานให้
อืม คุณแม่แล้วก็พี่ที่แกรมมี่ค่ะ
ให้พี่ที่แกมี่กับคุณแม่รับไป
เวลาเกิดเหตุ
ใครขับรถให้ใครขับรถให้
ใครขับรถให้
คุณพ่อ
พี่ทำอะไรพี่
พี่ทำอะไร
พี่
เปิดแผ่น
เปิดเพลง
เปิดเพลงไป
เวลาอันนี้ขึ้นเวทีคนไม่ได้เงินในครอบครัวนี้เลย ทำกันทั้งครอบครัวเลย ดีเลย
ใช่ค่ะ
เนาะ กลัวไหม
ก็ไม่กลัวค่ะก็เผื่อไว้เตรียมตัวไว้เผื่อเออค่ะ
ดีกว่าใช่
ใช่ไม่ต้องไปกลัว
ใช่ คุยเรื่องนางงานน้องเปาดีกว่าตอนนี้เห็นมีละคร
ค่ะ ใช่ค่ะ
สนุกไหมเล่า
ก็สนุกค่ะชอบค่ะ
เรื่องแรกของละคร
ชีวิตเราเปลี่ยนไปไหมคะ
ก็เปลี่ยนไปที่แบบงานเยอะขึ้นค่ะแล้วก็มีคนรู้จักเพิ่มขึ้นค่ะ
ไปไหนมาไหนคนก็ทักทาย
คนก็ชื่นชอบ
ใช่
ข้อนี้ไม่มีใครตอบถูก
ไม่มีใครตอบถูกเลย
ค่ะ
ก็แค่เป็นเรื่องระมัดระวังไว้นะคะ
ครับ
ค่ะ
โชคดีค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โชคดีค่ะ โชคดีลูก ไม่มีใครตอบถูกนะคะข้อนี้แต่มีบรรดาคนที่มีธงทั้ง4เจอกันหน่อย อันนี้เป็นรอบเงินขวัญถุงนะคะเชิญค่ะอันนี้รอบเงินขวัญถุงนะคะทั้ง4ท่านมีธงอยู่แล้ว
จับไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งดึงนะครับเชิญครับ
จับเลยพี่เหมียวหนึ่งธงหนึ่
เดี๋ยวอีกอันหนึ่งครับ
ง
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองสาม
พี่เหมียว วันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสนุกสนานทีเดียวสนุกสนาน
ช่วงท้ายของรายการอาจารย์ลักษณ์ยังรออยู่เหมือนเดิมครับ
เจออาจารย์ลักษณ์แล้วต้องบอกคุณผู้ชมค่ะศึก12ราศีที่นี่ที่เดียวดูดวงแม่นแม่นอาทิตย์หน้าเจอกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ในห่วงช่วงนี้ไป1เดือนนะครับเป็นช่วงเทศกาลทอดกฐินสามัคคีประจำปีขอให้ชาวไทยผู้เป็นชาวพุทธ ใช้โอกาส อันเป็นมหามงคลตามพุทธบัญญัติเพราะกฐิน เป็นมงคลบุญตามพุทธบัญญัติว่าพระสงฆ์อยู่จำนำพรรษาตลอดไตรมาสครบ3เดือนและต้องมีองค์สงฆ์ครบ4รูปหรือ5รูปขึ้นไปจึงจะสามารถรับกฐินได้ และกฐินนั้นไม่สามารถที่จะไปบอกกล่าวขอเลี่ยรายหรือประกาศประชาสัมพันธ์โดยพระ ต้องโดยผู้เป็นประธานหรือเจ้าภาพทอดกฐินเท่านั้นและที่สำคัญถ้าเกิดใครก็ตามทีที่ไม่ศรัทธาหรือลืมไปว่ามีบุญกฐิน ปล่อยให้วัดใดตกค้างไม่มีการได้ทอดกฐินพระคุณเจ้าก็ไม่ถือว่านับพรรษาอย่างผมนำสาธุชนไปทอดกฐินสามัคคีณวัดสารลอยจังหวัดนครราชสีมาผมก็นำกฐินไปทอด ผ้าพระกฐินพระสงฆ์ก็กรานกฐินแล้วนำผ้านั้นไปตัดเย็บให้เสร็จภายใน1วันแล้วก็นุ่งห่มเรียกว่าผ้าพระกฐินเราก็เอาจตุปัจจัยถวายกับพระคุณเจ้าตามที่ได้ตั้งใจอธิษฐานคือ13ล้านที่จะไปร่วมซื้อที่ถวายวัดเพื่อสร้างอาคารเรียนพระปริยัติธรรมส่วนท่านอื่นๆอยู่ในจังหวัดอื่นๆก็ต้องทำอย่างนี้โดยเฉพาะใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้มักจะขาดญาติโยมไปทอดกฐินท่านก็ควรที่จะได้ร่วมกับสำนักพุทธหรือองค์กรทางศาสนาที่จะนำพากฐินไปทอดให้ครบให้ทั่วถึงเอาละครับผมว่าแฟนรายการ ศึก12ราศีน่าจะใช้โอกาสสร้างบุญในครั้งนี้คือบุญกฐินประจำปีที่ปีหนึ่งทำบุญได้ครั้งเดียวก็หวังจะได้เป็นกฐินร่วมแรงร่วมใจร่วมสามัคคีเป็นมหามงคลบุญวิถีที่จะสำเร็จแก่ปวงชนชาวไทยและน้อมเกล้าถวายบุญกุศลนั้นแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมวงศานุวงศ์จะได้เป็นมหามงคลโดยทั่วถึงกันครับ
โพลิพัทจัดให้